สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับทุกคนสุดสัปดาห์นี้ไม่มีเกมการแข่งขันฟอร์มูล่าวันให้ได้ลุ้นกันนะฮะแต่ก็จะมี MotoGP เรียนเชิญกันนะครับเพื่อนๆครับ MotoGP จะแข่งขันกันในพรุ่งนี้นะเริ่มการฝึกซ้อมวันแรกที่สเปนแหม F1 ก็เพิ่งแข่งที่สเปนเสร็จไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในบาร์เซโลนาแต่ MotoGP เขาจะไปแข่งขันที่อารากอนนะครับสเปนก็แน่นอนนะครับว่าเป็นแหล่งของมอเตอร์สปอร์ตทั้ง2ล้อทั้ง4ล้อแต่สนามนี้ไม่ได้ใช้แข่งขัน F1 นะฮะก็จะมีแค่บาร์เซโลนาอนาคตอาจจะเป็นในมาดริดนะครับซึ่งกำลังลงมือสร้างสนามกันอยู่ตามข่าวที่เราตามกันมาเนาะเอานะครับแต่ประเด็นที่จั่วหัวกันมาเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องราวของการต่อสู้การแย่งแชมป์โลกหรือว่าแย่งหัวแถวแย่งคะแนนกันในตอนนี้เนี่ยนะฮะว่า โดยอ้างอิงจากความคิดเห็นของเพื่อนๆบางท่านนะครับที่อาจจะมองว่าโอ้คุณปุ้ยครับทำไมปีนี้มันน่าเบื่อจังเลยนะฮะแม็กอะไรเนี่ยมันแข็งแกร่งแรงเกินต้านแรงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขามันก็แข่งกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็น่าสงสารแชมป์โลกเหลือเกินนะครับแม็กซ์เวอร์สตัปเปนเนี่ยแบกทีมแบกแล้วแบกอีกเนี่ยแบกกันไหวบ้างไม่ไหวบ้างนะฮะแล้วเป็นไปในแบบนี้เนี่ยมันไม่ไหวหรอกคนแบกรถเนี่ยหรือแม้กระทั่งค่ายอื่นทีมอื่นถ้าเป็นไปในแบบนี้ไม่น่าสนุกเลย ไม่น่าดูเลยอะไรอย่างเงี้ยตกลงมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะฮะผมจะมาพูดถึงความคิดเห็นส่วนตัวของผมที่มองเข้าไปผมจะพยายามให้ความคิดเห็นโดยเอาข้อมูลที่มันเกิดขึ้นจริงๆมาเล่าตามสไตล์ของผมนะ แม้ว่าจะบอกเพื่อนๆทุกคนเสมอนะครับว่าก็นี่ก็คือเป็นมุมมองส่วนตัวนะฮะอ้างอิงจากความรู้สึกนึกคิดส่วนตัวก็จริงแต่ก็จะเอาข้อมูลที่มันเป็นตัวเลขข้อมูลที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมาอธิบายประกอบว่าเอ๊ะทำไมถึงบอกแบบนั้นทำไมถึงคิดอย่างนี้แต่เข้าใจครับร้อยพ่อพันแม่เนี่ย จะให้มาทุกคนมาคล้อยตามผมหมดเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้นะฮะดังนั้นเห็นต่างกันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะครับถ้าเห็นต่างว่า ทำไมบอกแบบนั้นเนี่ยลองเอาเหตุผลเนี่ยมาคุยมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับว่าเป็นจริงอย่างที่ผมบอกหรือไม่เป็นจริงยังไงกันบ้างสำหรับความน่าเบื่อที่เกิดขึ้นนั้นว่านะฮะ ออสการ์ พิออสตรีในตอนนี้ ออกนำคะแนนสะสมสูงสุดอยู่โดยนำแรนโดนอริสอยู่10แต้มและก็นำแชมป์โลก นะครับแชมป์เก่าแม็กซ์เวอร์สตัปเปนอยู่ประมาณ56แต้ม56 57แต้มราวๆนี้นะครับ ถือว่าเยอะไหมถือว่าเยอะนะทะลุ2สนามไปแล้ว2สนามตีเป็น20ตีเป็น50แต้มนะครับ25คูณ2เนี่ย แต่ทุกคนนะครับผมกลับมองว่ามันไม่ได้น่าเบื่ออะไรเลย มันไม่ได้แบบว่าดูผูกขาดไม่ได้แบบอะไรแบบตรงนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเอาเหตุการณ์ในปีนี้ไปเปรียบเทียบกับปีที่แล้วหรือจะไปเปรียบเทียบกับก่อนหน้านู้นสัก1ปี2ปี3ปี4ปีลงไป หรือจะให้ตรงไปตรงมากว่านี้เอาไปเปรียบเทียบตอนที่ Red Bull ครองตำแหน่งตอนที่ Max Verstappen คว้าแชมป์โลก4สมัยติดเนี่ย ผมว่ามันเทียบกันไม่ได้หลายอย่างนะทุกคนลองเปิดใจฟังบทวิเคราะห์ของผมตรงนี้ไป เอาเป็นปีที่แล้วก็ได้นะครับเห็นภาพใกล้ๆกันเนี่ยยังไม่นานเท่าไหร่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย9สนามผ่านไป ตอนนี้ ออสการ์ พิอาสตรีนั้นเก็บคะแนนเนี่ย1กับ2เนี่ยเขาไล่บี้กันมาเนี่ยห่างกันแค่10แต้ม แต่ปีที่แล้ว1กับ2เนี่ย9สนามผ่านไปเนี่ย ส่วนต่างมันห่างกันอยู่เกือบ2สนามครับทุกคน เห็นไหมครับว่าส่วนต่างเนี่ย แล้วพิอาสตรีเก็บมาได้ประมาณ180 80กว่าประมาณ87ถ้าผมจำไม่ผิดราวๆนี้ ก็ยังน้อยกว่าเวอร์สตัปเปนอยู่นะครับที่เก็บมาได้เกือบ200แต้มฮะ เห็นไหม แล้วทีนี้เก็บมาได้เกือบ200แต้มเนี่ยเก็บมาได้แบบโดดๆเลยนะ เก็บมาได้แบบโดดๆไม่ใช่ว่าให้คนอื่นเข้าไปใกล้เคียงนะครับคือเอารายชื่อคนอื่นมาเนี่ยมันห่างจากคนอื่นอยู่เกือบ2สนามทุกคนคิดดู แล้วก็คนอื่นไล่เรียงลงมา100เท่าไหร่120กว่า130ไล่เรียงลงมาพวกรัสเซลพวกแฮมิลตันพวกอะไรต่างๆนี่ก็อยู่แค่ไม่กี่สิบอะ ค่อนข้างที่จะผูกขาดอยู่ แม้ว่าก่อนหน้านั้น อาจจะมีเฟอร์รารี่เริ่มแทรกเข้ามาบ้างนะครับในสนามที่5ที่6ก็จะมีแมคลาเรนเริ่มแทรกเข้ามาบ้างก็จริงแต่9สนามผ่านไปเนี่ยเวอร์สตัปเปนยังทำคะแนนได้เกือบ200มากกว่าพิอาสตรีในตอนนี้ อันนี้คือประเด็นแรก แล้วก็ประเด็นที่2อย่างที่บอกไปนะว่าการ ระยะความห่างนะครับ1กับ2เนี่ย ปีนี้แค่10แต้มเองนะ ปีนี้แค่10แต้ม แต่ปีที่แล้วนั้นเกือบ2สนามฮะ แล้วก็ มาดูว่าทำไมเป็นแบบนี้นักแข่งทุกคนย้ำนะครับแทบจะทุกคน พัฒนา เวลากันได้พัฒนาคะแนนกันได้ดีกันหมดเลยต่อไปฮะ พัฒนาคะแนนกันขึ้นมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่คน อย่างเลอแคลร์อย่างนอริสอย่าง รัสเซลอย่างใครเนี่ยมาหมดเลย นะครับพัฒนาตัวเลขคะแนนกันได้ดีกว่า มีอยู่คนเดียวนะครับที่ สวนทางกับคนอื่น ออสการ์ พิอาสตรีเนี่ยนะครับพัฒนาไกลกว่าทุกคนก็คือเกิน1เท่าตัว เขาเก็บได้ปีที่แล้วเนี่ยประมาณแค่ ประมาณ80กว่าแต้มแต่มาปีนี้เขา180กว่าเห็นไหมฮะเกินเท่าตัว มีอยู่คนเดียวครับที่คะแนนลดลงกว่าของเดิมของตัวเองก็คือแม็กซ์ เวอร์สตัปเปนฮะ แม็กซ์ในปีนี้นั้นตามพิอาสตรีอยู่ประมาณ 56-57 แต้ม แต่ปีที่แล้วเขาก็ คะแนนน้อยกว่าปีที่แล้วในช่วงเวลาเดียวกันอยู่ประมาณนี้เลย 56-57 แต้มเหมือนกัน นี่แหละครับมันก็เลยเป็นส่วนต่างนะครับที่เฮ้ยทำไม เวอร์สตัปเปนถึงได้ตามไกลจังเลยนะเพราะว่าคะแนนหายไปไงหายไปแล้วมันไปบวกใส่ให้กับนอริส แล้วอีกอย่างเขาไม่ใช่คนที่อยู่อันดับที่2ด้วยไงตอนนี้ก็คือเขาอยู่อันดับที่3ฮะ มีพิอาสตรีโผล่มานำหน้าเขาประมาณ 56-57 แต้มมีนอริสโผล่มานำหน้าเขาประมาณ46แต้ม เนี่ยนะครับเขาก็ตกมาอันดับที่3มันเป็นไปประมาณนั้น แล้วก็การทิ้งห่างกันอะไรกันถ้าเจาะลึกลงไปอีกนะครับอันนี้เจาะลึกเรื่องคะแนนแล้วมาเจาะลึกเรื่องของแกลบ ไอ้ส่วนต่างที่มันจะทิ้งกันเป็นแบบว่าโอ้โหเป็น20วิ10กว่าวิ หรือแม้กระทั่งว่าเข้าไปเปลี่ยนยาง soft เพื่อที่จะเอามากด fastest lap แบบเมื่อก่อนปีแล้วมันมีโบนัส1แต้มใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วไง ยังได้เลยอะ ระดับแบบชิวๆเลยแบบคือนอนมาตั้งแต่มุ้งยังไม่กางเนี่ย นั่นนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ เกิดขึ้นจริงในปีที่แล้ว แต่ในปีนี้มันมีไหมฮะที่แบบนั้นนะมันแทบจะไม่นะ มันแทบจะไม่นะครับคือยังพอเข้าใจได้อยู่ว่าชัยชนะที่มาเนี่ยโอเคก็อาจจะ มีบ้างแต่มันไม่ได้ขาดลอยขนาดนั้นไม่ได้ถึงขั้นที่ ต่อให้ไม่มีเรื่องของ โบนัสนะครับที่มาจาก fastest lap ก็จริงเนี่ย แต่มันจะระดับเป็นทิ้งห่างกัน20กว่าวิระดับ เข้าฟรีเปลี่ยนยางฟรีได้เลยเนี่ย แทบจะไม่อะนะฮะแทบจะไม่เลยแต่ปีที่แล้วเนี่ยมันมีไง วัดจากทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปแล้วเอาความสูสีเอาความเข้มข้นเนี่ย โอ้โห ปีที่แล้วเนี่ยบอกตรงว่าแทบจะไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายแต่ที่ได้ลุ้นก็คือหลายๆคนอาจจะลุ้นว่า นักแข่งคนนั้นคนนี้จะเป็นยังไง นะครับปีสุดท้ายของคนนี้ปีแรกของคนนี้หรือว่าลุ้นน้องเล็กลุ้นอะไรอันดับรองๆไป ผมจำได้นะครับเวลาคุยเนี่ยหลายๆท่านก็บอกกับผมว่าคุณปุ้ยครับผมไม่ได้ลุ้นหรอกว่าใครผมหมายถึง9สนามแรกนะ ผมไม่ได้ลุ้นว่าใครจะชนะอะไร ผมลุ้นแค่ว่าโอเคนะครับใคร น้องเล็กจะมายังไงนะเป็นประมาณนั้นรัสเซลจะเป็นยังไงเลอแคลร์เฟอร์รี่จะไหวไหม สนามนี้เคยดีนะครับสนามอะไรประมาณนั้นทุกคนแทบจะไม่ได้ลุ้นผู้ชนะนะผมจำ moment นั้นได้ดีหมายถึงในที่นี่นะ แต่พอมาในปีนี้มันไม่มีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วแหละครับทุกคน ย้อนกลับไปไกลกว่านั้นอีกก็ได้ในยุคของ Mercedes สิ่งนี้ก็ได้เห็นไหมครับมันก็จะ ช่วงเวลาของนักแข่งช่วงเวลาของทีมมันก็จะมี ผมเชื่อว่านักแข่งในยุคนี้เจนนี้นะครับเหมารวมพวกระดับ top ๆหลายๆคนเนี่ยนะ ผมว่าฝีมือความเก่งมันก็ไม่ได้ว่าไกลกันมากมายจนจะสู้กันไม่ได้นะครับโอเคมันมีคนที่เก่งมากเก่งน้อยอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีใครเก่งเท่ากันหรอกนะครับแต่ ทุกคนฮะ ไม่ว่าจะไอคนที่เก่งมากไอคนที่เก่งน้อยเนี่ย แต่บังเอิญนะครับถ้าคนเก่งน้อยแต่ไปได้รถที่มันสมบูรณ์ perfect ไม่มีปัญหา ได้ทีมงานที่ support ได้ดีไม่มีบ้งไม่มีวงยงวงยาอะไรนะครับทำงานเป๊ะๆกันเนี่ยนะ นักแข่งที่เก่งน้อยนี่ก็พร้อมที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับพร้อมที่จะทำเซอร์ไพรส์ได้ ไอ้พวกนักแข่งที่เก่งเยอะเก่งมากล่ะฮะ นักแข่งที่เก่งมากแต่ถ้ารถมันไม่พร้อม ทีมงานก็ไม่รู้อะไรสปงสเปสปาเกินไปบางทีอย่างเงี้ย มันก็แบกไม่ไหวเหมือนกัน ครับจะมาใช้ฝีมือความเก่งมากของตัวเองแบกเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นนักแข่งที่เก่งมากอยู่แล้วนะครับแต่มาเจอทีม support ที่แบบโอ้รถก็มา ดีกว่านะฮะ มาดีงามกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าโอ้โหเหมือนเสือเข้าป่าเลยนะครับ ปล่อยเข้ามาตั้งแต่โค้งแรกเนี่ย ผ่านไปแค่2 sector ห่างวินึงแล้วก็มีอย่างเงี้ยประมาณนั้นใช่ป่ะเห็นไหมนี่ก็คือกรณีของเพียบพร้อม แต่ไอ้คนที่เก่งน้อยอยู่แล้วนะครับทีมงานก็บ้งนะครับไม่อะไรกันเลยนะครับ AR อะไรก็แผนมาแต่ละอย่างเนี่ยอันนี้ก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับ ประมาณนั้น แต่เรื่องเก่งเนี่ยมันทุกคนมันก็มีอยู่แล้ว นะฮะอยู่ที่ว่า ทุกคนจะเข้าเงื่อนไขไหน เท่านั้นเอง ดังนั้นมันก็จะเป็นยุคนะครับเป็นยุคสมัยแต่ยังไงเสียส่วนตัวผมก็ยังยืนยันผมกล้าฟันธงได้เลยนะครับว่า ในตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้หรอกครับว่าแม็กลาเรนจะเป็นแชมป์โลกได้หรือไม่ผมหมายถึงประเภทนักแข่งนะ ผมว่า15สนามผมยังไม่ตัดรายชื่อของเวอร์สตัปเปนออกไปอยู่แล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ใครจะไปรู้ล่ะตั้ง15สนาม อาจจะมีการบ้งมีการนู่นการนี่เกิดขึ้นกับบางคนบางทีม หรือว่า Red Bull อาจจะไปเจอของดีเขาให้ในสนามหน้าสนามต่อไปใครจะไปรู้นะฮะเพียงแต่ว่ามันจะเป็นอะไรที่มันยากไงเมื่อเทียบกับสมัยที่1สมัยที่1ยังพอเข้าใจได้นะครับว่ามันเกิดเหตุอะไรวุ่นวายในช่วง สนามสุดท้ายผมจะไม่ฟื้นฝอยหาตะเข็บมากแล้วกัน สนามที่2สมัยที่2แทบจะไม่สมัยที่3ก็แทบจะไม่สมัยที่4อาจจะมีบ้างนะครับ คนนั้นคนนี้โผล่เข้ามาแต่ก็เหมือนเดิมใช่ไหม เนี่ยนะครับก็คือเราอาจจะมองไปว่า มันค่อนข้างจะฉลุยฉลุยมาโดยตลอดนะสำหรับเวอร์สตัปเปนสำหรับเรดบูลใช่ไหมฮะแต่พอมาในปีนี้เนี่ยนะครับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกับพวกเขาการไม่มีเอเดรียนนิวอี้ในส่วนหนึ่ง หรือ เรื่องของนักแข่งนะครับที่เป็นเพื่อนร่วมทีมที่เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนและเปลี่ยนอีกอยู่เนี่ย ก็อาจจะเป็นเหตุผลในส่วนหนึ่ง นะครับเป็นประมาณนั้นแล้วก็ การที่ทีมอื่นเขาแข็งแกร่งขึ้นมานะฮะอย่างแม็กเลยไม่ได้เพิ่งมาเมื่อปีที่แล้วแต่นักแข่งเขายังไม่นิ่งพอขนาดนี้ยังมีจุดที่มันพลาดอยู่ที่มันอะไรอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะแต่พอมาในปีนี้ทั้งคู่เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน มันก็ไม่แปลกใจนะครับที่มันจะเกิดโมเมนต์ตรงนี้ขึ้น ซึ่งดีงามสำหรับผมนะฮะสำหรับท่านอื่นผมคงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับทุกคนให้มาคิดตามผมได้ 100% นะแต่สำหรับผมผมถือว่า ฤดูกาลไหนก็แล้วแต่จะเป็น MotoGP จะเป็น F1 จะเป็นรายการไหนที่ผมดูเนี่ย ถ้ามีการแย่งแชมป์โลกกัน2คนขึ้นไปผมถือว่านั่นคือความไม่น่าเบื่อแล้วครับนั่นคือกำไรแล้ว แม้ว่า คนที่แย่งแชมป์โลกกันอยู่เอ๊ะผมจะได้เชียร์เขาหรือเปล่าหรือไม่ได้เชียร์ยังไงแต่ผมว่าผมปล่อยวางเรื่องของตรงนั้นไปไม่ได้รู้สึกอะไรเลยรู้สึกมันรู้สึกสนุกเร้าใจนะครับถ้ามี2คนขึ้นไปแต่นะครับ ถ้าจะมีอยู่คนเดียวเนี่ยลุ้นอยู่คนเดียวต่อให้นักแข่งคนนั้นจะเป็นนักแข่งที่ผมชอบผมเชียร์แล้วอยู่เนี่ย อันนี้พูดจากใจจริงเลยนะผมรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ มันอีกแล้วเลยเงี้ยผมก็เลยบางทีผมไม่ได้เชียร์นักแข่งที่ผมชอบเลยนะบางทีนะครับผมไปลุ้นคนอื่นมากกว่าเพื่อที่จะได้ให้ตัวเองมีความสนุกกับการดู เพราะมันไม่มีอะไรให้ได้ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาในปีนี้นะครับมันก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนั่นแหละนะครับตัวเลขไม่เคยโกหกใคร แล้วก็จะมี moment เดียวกันกับปีที่แล้วใน9สนามก็คือจะมีผู้ชนะอยู่เนี่ย สามค่าย4คนเหมือนเดิม นะครับ3ค่าย4คน ปีนี้ก็เวอร์สตัปเปนเอาไป2แล้วใช่ไหมครับ นอริสก็เอาไป2 ทันเซอร์เอาไป1ใน sprint ใช่ไหมฮะเห็นไหมเฟอร์รารี่ก็ชนะใน sprint เรดบูลก็ชนะ มีอยู่3เหมือนกันนะครับเห็นไหม copy model กันเลย นะครับออสการ์ก็เอาไปเยอะหน่อย นะครับเป็นประมาณนั้นแหละเอานะครับก็ดูนะครับให้มันสนุกสนานให้มันเป็นเกมกีฬานั่นแหละไอ้เรื่องของตรงนี้นะครับกีฬาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแพ้ชนะ นักแข่งที่เราไม่ได้ชอบไม่ได้เชียร์บางทีนะครับเขาประสบความสำเร็จแล้วก็ชื่นชมในความสำเร็จของเขาก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากเย็นเกินที่จะทำได้นะครับในวันที่นักแข่งคนโปรดของเราไม่ชนะก็ให้กำลังใจเข้าไป คนที่แพ้ในวันนี้ผมมั่นใจนะครับว่าไม่มีใครที่จะแพ้ตลอดไปหรอกครับมันต้องมีวันของเขาในสักวันหนึ่ง หรือคนที่ชนะชนะชนะมาโดยตลอดชนะในวันนี้นะฮะ อีกไม่นานหรือจะวันใดก็แล้วแต่ความพ่ายแพ้มันก็ต้องมาหาเขาอยู่ดีนะครับไม่มีใครที่จะยืนหยัดยืนยงกันอยู่ได้นี่คือเสน่ห์นี่คือเกมนี่คือสีสันของคำว่ากีฬากันนะฮะทุกคนอ่ะนะครับหวังว่าคงจะไม่มี <laughs> ประเด็นดราม่าอะไรนะครับเอ๊ะจะบอกว่าคุณคนเดียวคิดหรือเปล่าใช่ผมก็คิดคนเดียวครับแต่ผมเอาสถิติที่ผมเล่ามาเป็นสถิติเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเลยนะครับไม่มั่นใจก็ไปเปิดตำราดูกันได้นะครับว่าผมเล่ามาจริงหรือเปล่าผมเอาตัวเลขมาคุยเสมอนะฮะนะเอานะครับลุ้น MotoGP นะครับเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะพรุ่งนี้ครับ MotoGP ที่อารากอนในสเปนนะครับใครที่รู้จักผมแค่ในช่อง F1 ตรงนี้ยังไม่เคยติดตามการเล่าเรื่องของผมใน MotoGP ใน2ล้อก็ไปติดตามได้ในช่อง Bikerman คนรัก MotoGP รูปแบบการจัดรายการเหมือนกันนี่แหละครับเพียงแต่ว่าเล่าคนละเรื่องที่นี่4ล้อตรงนั้น2ล้อเท่านั้นเองวันนี้ลาไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพด้วยครับในวันที่ฟ้าฝนเริ่มที่จะมากันแล้วสวัสดีทุกคนครับ